สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของคนธาตุลมนะคะ ลมได้แก่ราศีตุล ราศีกุม ราศีเมถุน หมอมินอ่านทางไทยเราก็คือทางโหราศาสตร์ไทยเรานั่นเองนะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ แน่นอนละค่ะพลังงานนี้เป็นพลังงานรวม คืออ่านไพ่โดยกว้างๆแล้วค่ะ เข้าใจถูกแล้วมิได้เจาะจงของใคร อย่าเอาการดูดวงทั่วไปไปตัดสินใจว่าเป็นเรา ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไพ่นี้อ่านสลับกันได้ก็คือเป็น vice versa นั่นเองนะคะ มาฟังกันเลยเนาะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ไพ่ Judgment เพื่อนๆ The Judgment เป็นไพ่ของการคุณเห็นแสงขาวๆไหมคะที่ไหลออกมา จากเบื้องบนหน้าเหมือนคุณได้รื้อฟื้นได้ตื่นบางสิ่งบางอย่างจากการที่เราเคยเศร้าหมอง เคยเจ็บปวดเคยเสียใจ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เราเราเหมือนได้รับพลังงานใหม่ๆนะคะ ได้ฟื้นตื่นจากสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายนะคะเพื่อนๆ คุณอาจจะหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมก็ได้นับจากนี้ไปนะคะ แน่นอนล่ะค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ The Magician นะคะ หกไม้เท้า สิบเหรียญ ในอนาคตข้างหน้านะคะ มินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นนะคะเพื่อนๆ หนึ่งดาบ ความจริงนะคะ คนที่เข้ามาในลักษณะที่เขาชัดเจนกับคุณ จริงใจกับคุณ หรือคุณคิดว่าพอละ ที่ผ่านมาความรักของคุณมันไม่โอเค ลุ่มๆดอนๆ ไม่ชัดเจนนะคะ คุณจะตัดปัญหาออกไป คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นคนที่ใช่ The Magician นะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าดีนะคะ รู้สึกถูกชะตาต้องใจกับเราคนนี้ อาจจะเจอกันในที่ทำงานนะคะ ในเพื่อนร่วมงาน หรือที่เรียนใหม่นะคะ หรือการลงทุนการทำงานต่างประเทศก็ได้นะคะ ต่างชาติได้ด้วยนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจคุณ เติมเต็มในด้านทรัพย์สินเงินทองด้วยนะคะ สิบเหรียญ แปดไม้เท้าคือการสื่อสาร The Emperor นะ คุณอาจจะคบหรือคุยหรือดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวมีนลัคนามีน ชาวกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะคะ The Sun นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะ ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มีหน้าตาทางสังคมนะคะ เพื่อนๆ หรือตัวเราก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณทำ บางคนรอเดินทางไปต่างประเทศต่างชาตินะคะ หรือรอคนที่จะมาหาเรามีโอกาสนะคะ เพื่อนๆนะ นะตรงนี้นะคะ บางคนรอที่จะทำธุรกิจบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ มีโอกาส รอเงิน รอเงินก้อนนะคะ เป็นกอบเป็นกำ บางคนเป็นนายหน้าขายที่ดินนะคะ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถนะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ เงินทองคุณเข้ามาเป็นกอบเป็นกำเลยแหละทีนี้ บางคนเป็น consult เป็นนักภาษานะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ บางคนเกี่ยวกับสายการบินการเดินทาง ขนส่งได้หมดนะ ความรักของคุณ คุณจะเจอใครสักคนที่อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือเป็นคนไกลๆนะคะ เพื่อนๆ หรือเขาถ้าเป็นคนที่คุณรู้จัก หรือคนที่อยู่ประเทศเดียวกัน แปลว่าเขาชอบเดินทางก็ได้นะ เดินทางต่างประเทศเดินทางบ่อยๆนะคะ หรือ หรือทำงานธุรกิจเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรถนะคะ ถ้าตรงนี้แปลว่าคนมีสีมีตำแหน่งนะคะ เป็นธุรกิจของตัวเอง ตรงนี้นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงได้ด้วย The Sun หรือตัวเราก็ได้นะคะ มีโอกาสมีรถใหม่เพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ มาดูนางฟ้ากันนะคะ Free yourself เขาบอกว่าเราอยู่หมุนกงล้อตรงนี้นะคะ เหมือนเราที่ผ่านมาเราไม่หลุดจากบางสิ่งบางอย่างนะเพื่อนๆ จมกับอดีตนะคะ วนเวียนกับบางสิ่งบางอย่างที่เราเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ตรงนี้นะ แต่คุณจะหลุดนะคะไพ่ The Judgment ขึ้นมาตรงไพ่ตรงกลาง True Love คุณจะได้เจอความรักของคุณที่อาจจะเป็นรักแท้ของคุณก็ได้นะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ คุณสมควรนะคะเพื่อนๆที่จะได้รับความรัก เราก็มีเป้าหมายของเรานะคะ Angel ตรงนี้นางฟ้านะคะ จะยิงแผงสอนมาหาเรานะคะ เพื่อนๆ คุณจะได้เจอคนที่ถูกชะตาต้องใจ คนที่เป็นคู่กุศลนะคะ ที่อาจจะเข้ามาเพื่อเสริมนะคะ ในด้านการเงินของเราได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มาดูอดีตที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้าง อดีตที่ผ่านมามีใครมาง้อเราหรือเปล่า หรือเขาบอกว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนหรือเปล่านะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมา หกดาบมาก่อนเลยนะคะ คุณพยายามนะ บางคนอยู่กันคบกันกับใครนะคะ อาจจะเริ่มจากเราจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือแต่งงานหรืออยู่ด้วยกันมานานก็ได้ มีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ คุณพยายามที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้นะ เหนื่อยอยู่คนเดียวเพื่อจะให้ไปถึงฝั่งแหละนะ แต่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยละ คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าคุณพยายามมาเยอะ The Fool นะคะ อยากจะหลุดอยากจะพ้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเหนื่อยนะคะ เพื่อนๆนะ สามเหรียญนะคะ บางคนวนกลับไปกลับมากับใครสักคนนะคะ ที่คุณคุยนี่แหละ หรือตัวเขานะคะ ไปคบไปคุยไปเจอคนใกล้ตัวของเขานะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำเนาะ กรกฎมีนพิจิก เขายังถือคุณไว้หรือเรายังถือเขาไว้อยู่ในมือนะคะ คนคนนี้ ลักษณะนะคะ คิงถ้วยเป็นธาตุน้ำนะเพื่อนๆ คนคนนี้เขาจิตใจอ่อนไหวง่ายนะคะ รักใคร แล้วก็นะคะ อยู่ใกล้ใครก็เหมือนชอบคนนั้นนะ The Devil นะคะ เป็นชาวมังกรลัคนามังกร ไพ่ตกตำแหน่งนี้นะคะ คุณคิดว่าคุณกับคนนี้มันเหมือนคู่กันนะ แต่เราอาจจะเจอคนที่รู้สึกชอบ รู้สึกใช่ แต่ในเวลาที่ไม่ใช่ เขาอาจจะมีคนที่มี เขาอาจจะเป็นคนที่มีพันธะอยู่แล้ว ผูกพันกับใครอยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือถ้าคุณเป็นตัวจริง คุณคิดว่า เอ้ย เราอยู่กันมานาน เราพยายามเพื่อกันและกัน เราคิดว่าคนนี้คือรักของเรา ที่ไหนได้นะคะ The Devil นี่เป็นราหูนะเพื่อนๆ อาจจะมีสิ่งเข้ามาใหม่ๆ ทำให้เขาหลงไป สาบชุ อ่ะ เขาเรียกว่าฉาบฉวยนะคะ ตรงนี้เนาะ มินบอกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเป็นนะคะ ความรักที่เรามีคู่อยู่แล้ว ถ้า The Devil ขึ้นมา ถ้าคุณหลงไปกับบางสิ่งบางอย่างกิเลสล่อตาล่อใจ ทำให้ครอบครัวเราพังได้นะคะ The Moon นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน มันสับสนเหลือเกิน ซับซ้อนนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับเรานะคะ สองดาบ เขานิ่ง เขาเงียบ เขาไม่จัดการอะไรก็ได้ เขารู้อยู่เต็มอกว่าเขาทำอะไรนะคะ ที่จริงสองดาบนี้มันมีความหมายสถานะคือ จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ หรือเขามีสองช้อยอยู่ในมือ ถ้าคุณอยากได้ความชัดเจนบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนๆ เขานิ่งเขาเงียบรักพี่เสียดายน้อง คุณบอกว่าคุณไม่ไม่รอละ คุณเป็นควีนเหรียญที่เริ่มจะเข้าใจตัวเอง เริ่มจากอยากจะหลุดพ้น อยากจะรักตัวเองนะคะ ตรงนี้คุณไม่อยากจะทำอะไร เพราะคุณอาจจะทำมาเยอะก็ได้ นะคะ หกถ้วยนะคะ คนเก่าของเขาหรือของเราวนวนเวียนเวียนนะคะ หรือกลับไปกลับมาหลายรอบ The Death ชาวพิจิกลัคนาพิจิกพ่อไม้แม่ไม้ได้หมดนะคะ ไพ่ตรงนี้ มินว่าคุณอยากจะหลุดอยากจะจบบางสิ่งบางอย่าง เราทำอะไรมาเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆ The Empress นะคะ เราดูแล take care ความรักเราดีที่สุดนะคะ แต่ความรักของเรานะคะ ช่างไม่เห็นคุณค่าของเราเลย ความรักทำให้เราเครียด นอนอาบไปด้วยเลือดนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ตรงนี้ อืม มีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมาเติมนะคะ ในความรักของคุณ นะคะ ตรงนี้นะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ตัดสินใจใดๆ เราทุกข์อ่ะ เราเลยเป็นฝ่ายที่เดินออกมานะคะ ตรงนี้ เมื่อก่อนเราอาจจะเคยเฝ้ารอนะ รอให้เขาตัดสินใจ นะคะ รอให้เขาเลือก แต่แล้วมันก็เป็น The Hangman ไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ได้แต่คาราคาซังนะไปสามเศร้าก็สามเศร้าอยู่นะ แล้ววันหนึ่งคุณก็อาจจะเดินออกมานะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในหมวดที่ นะคะ ไปไปยุ่งเกี่ยวกับเขา คุณก็จะเดินออกมาเหมือนกัน หรือถ้าคุณเป็นตัวจริงแล้วเพื่อนๆเขาก็ไม่ทำอะไร คุณก็เป็นฝ่ายที่เดินออกมาดีกว่าเพราะเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย หรือคนที่คุณจะเจอ เขามีลักษณะตัวตนยังไงนะคะ หรือ คนที่เป็นประเด็นกับคุณด้วยนะคะ เขาไปได้ดีมีสุขไหมนะคะ เขาห่างคุณไปนี่แหละ หนึ่งไม้เท้าคนนี้อาจจะไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่กับความรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ คิงถือถ้วย อันนี้เป็นไพ่ที่เปิดของเขานะคะ อาจจะเกี่ยวกับคุณก็ได้ หรือเกี่ยวกับคนอื่นก็ได้ คิงถือถ้วยนะเพื่อนๆ เจ็ดถ้วย คนนี้เขาเป็นคน friendly มีเสน่ห์ คนเข้าหาเยอะนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นก็ได้นะคะ สองถ้วยรู้สึกดี รู้สึกดีหมดละค่ะ คนที่เขาเจอ อ่า อาจจะรู้สึกดีเพราะว่าอาจจะเพิ่งเจอก็ได้ ถ้าเรายังไม่ได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันดี แวบแรกหรือคบกันใหม่ๆมันก็ดีหมดนะคะเพื่อนๆเนาะ อืม สามไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเหมือนเขามองอะไรออกไปไกลๆ เหมือนความรักต้องเลือกนะคะ ห้าถ้วย มันเหมือนรู้สึกว่าเขาอาจจะนึกถึงและยังเสียดายอะไรอาวรณ์คุณอยู่นะคะ หกถ้วย คนนี้อาจจะวนเวียนกับสิ่งเก่าๆ ถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าคนเก่าของเขานะคะ หรือคนที่เคยคุยแล้วห่างกันไป นะคะ มีส่วนนะ สองดาบนะคะ สับสนลังเล นะคะ จะคนเก่าหรือคนใหม่ดีนะคะ คนคนนี้เขาพันธนาการอยู่นะ เป็น เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าเจ้าชู้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ หรือคุณไปเจอใครสักคนที่เขายังมีพันธนาการกับคนของเขาอยู่ก็ได้ มาดูกันนะคะ คนที่คุณจะรัก คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะคุยด้วย หรือคนที่คุณมีประเด็นปัญหา เขาคิดยังไงรู้สึกไงกับคุณนะคะ อืม ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นแปดไม้เท้านะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ นะคะ มันเหมือนเขาอยากสื่อสารอยากคุยอยากเคลียร์คุณนะ นะคะ มีคนที่นึกถึงคุณนะ คนใหม่ๆจะเข้ามาหยิบยื่นโอกาสดีๆ อันนี้มินพูดถึงคนใหม่ก่อนนะคะ หยิบยื่นโอกาสดีๆ มินว่าคุณจะรับไว้นะคะ คนนี้อาจจะช่วยส่งเสริมเรื่องเงินเรื่องทองให้คุณด้วยด้วยนะคะ สี่ไม้เท้าเนาะ มันมีความรู้สึกว่าอยากมั่นคงกับคุณนะคะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ มีคนบางคนอยากกลับมาอยากกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณก็ได้ เจ้าติกถ้าเป็นคนใหม่ๆนะ คนนี้จะเข้ามาในลักษณะเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรคุยแล้วถูกชะตา เจ้าติกนะคะ มีความชัดเจนนะคะ มีความรักที่เท่าเทียมกัน ให้และได้รับพอๆกันนะคะเพื่อนๆ แต่คนนี้คุยใหม่ๆเขาจะเป็นคนช่างเลือกคนหนึ่งเลยแหละ เจ้าติกนี้ช่างเลือก วิเคราะห์วิจารณ์นู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าเขาได้รักหรือคบนานๆแล้ว เขาจะมั่นคงกับเรานะคะ สี่ไม้เท้าบางคนมีเด็กอายุน้อยมาชอบนะเพื่อนๆ ธาตุดินกันพฤษภมังกร เจ้าติกนี่ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ อ่า เด็กถือไม้เท้า ห้าถ้วยนะคะ อ่า แปดถ้วย แปดไม้เท้า สามเหรียญ The Wheel of Fortune ค่ะ หนึ่งดาบนะ อ่า โอเค นะคะ สองไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ นะคะ มินพูดถึง อ่า มินพูดถึงคนใหม่ก่อนนะคะ ประการแรกคนใหม่คุณมีทั้งอายุน้อยที่มาชอบ อายุต่างกัน นะคะ บางท่าน อ่า มีโอกาสที่เขาอยากจะคบคุณระยะยาว ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ อยากพูดอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ อยากมองถึงความชัดเจนนะคะ เขาคิดว่าการเจอคุณเป็นพรหมลิขิตก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณนะ นะคะ อันนี้คนใหม่ๆอยากคบอยากคุยกับคุณไปเรื่อยๆนานๆ และสานสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆตรงนี้ อาอาจจะเป็นคุณก็ได้บางครั้งที่ติดแงกก็ได้นะคะ คุณอาจจะ เคยเจ็บนะคะ เคยเสียใจนะคะ เพื่อนๆเคยอยู่ในวังวน คุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะเปิดใจหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ด้วยด้วยนะคะ หรือคุณยังมองถึง เราเคยเสียใจอะนะคะ เราก็เลยไม่อยากเปิดใจนะคะ หรือยังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆก็ได้นะคะ ประการที่สองนะคะ มีคนเดิมๆนะคะ ที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจก็ได้ เขาคิดอยากจะมาขอโอกาสจากคุณ อยากพูดอยากคุย ที่ผ่านมาเราอาจจะห่างกันไป เราอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจหรือความน้อยเนื้อต่ำใจ ความถอดใจนะคะ เขาคิดว่าเขาก็มีส่วนผิดที่ทำให้ถ้วยมันล้มไปนะคะ อยากกลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะเพื่อนๆนะ อยากตัดสินใจมาคบ ยิ่งคนที่เป็นครอบครัวอยู่กันมานาน คนคนนี้เขาจะเลือกครอบครัวนะคะ แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ นะคะกำลังรอเวลารอจังหวะรอเคลียร์รออะไรหลายๆอย่าง เขาอาจจะเคยทำให้คุณเจ็บก็ได้นะเพื่อนๆอ่ามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างจะเป็นยังไง ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะธาตุลม อ่านะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ บางคนมีลูกด้วยกัน บางคนความรักอยู่ในช่วงที่เปราะบางก็ได้ หรือเราเริ่มรู้จักกับใคร มันก็จะเป็นคล้ายๆว่า เป็นเพจนะคะ เพื่อนๆ เพจก็คือยังไม่มีอะไรแน่นอน แต่ความรู้สึกดีมันมีให้อยู่นะคะ The Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะ ที่จริงที่ผ่านมาคุณอาจจะเทบางอย่างทิ้งไปก็ได้นะคะ หรือโดนเทก็ได้ แต่ตอนนี้คุณเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้ว มันเหมือนคุณอยู่สบายๆนะคะ มากกว่าที่จะไปหาความรักก็ได้นะคะ คิงถือถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง แต่จะมีคนเข้ามานะคะ เข้ามาสานต่อความสัมพันธ์คุณนะคะ เห็นไหมเพื่อนๆ ตรงนี้ขึ้นมาเดียวกัน เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ เป็นคนไกลนะคะ หรือเป็นคนชอบเดินทาง หรือเกี่ยวกับรถนะคะ เป็นสถาปนิกก็ได้นะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ คิงถือไม้เท้า ไพ่คู่ออกมานะคะเพื่อนๆ คุณจะได้เจอใครสักคนที่ เคมีตรงกัน คนที่คุณคิดว่าใช่นะคะ เริ่มต้นใหม่นะ ตรงนี้นะ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนนะคะ คุณจะสบายๆมากกว่า สองถ้วยนะคะ อ่า คิงถือเหรียญ ควีนถือถ้วย เก้าเหรียญ เดอะซัน นะคะ โอเค หนึ่งดาบ ไพ่ใต้สำรับนะคะ เหมือนกันกับของคุณเลยนะคะ มีจะพูดอย่างนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ คุณจะไม่รอใครละ ถ้าใครไม่ชัดเจน คุณจะตัดจบไป คุณจะได้เจอใครสักคนที่รู้สึกว่าถูกชะตาต้องใจนะคะ เป็นคนใหม่ๆที่เข้ามา แต่เก้าเหรียญกับเดอะสตาร์แน่นอนละค่ะ คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อน คนเก่าคนใหม่ คุณไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนทั้งนั้น ถ้าเป็นคนเก่ามันเหมือนว่าคุณเหนื่อยแล้ว คุณหมดใจหรือคุณเจ็บมาเยอะ คุณหลุดแล้วนะเพื่อนๆ คุณอาจจะไม่อยากกลับไปเจ็บอีก คุณจะให้โอกาสสิ่งใหม่ๆนะ เพราะไพ่พวกนี้ขึ้นมา เขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง หรือคนอายุน้อยกว่าเรา หรือถ้าอายุเยอะเท่ากับเราก็ตาม แต่หน้าเด็กหน้าหล่อนแล้วเขาจะนำความสุข ความดีงามมาสู่คุณนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนมีเงินมีทองก็ได้นะคะ แต่เราไม่ได้รีบร้อน แต่เปิดใจนิดนึงนะคะ บางคนยังอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ยังโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานสบายใจมากกว่าอยู่คนเดียว เพราะเคยเจ็บมานะคะ แต่ไพ่คู่ออกมาหลายใบมากนะ คุณจะได้เจอใครสักคนที่ อาจจะเป็น true love ของคุณนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเราก็สมควรแล้วที่จะได้รับความรักดีๆ ที่ผ่านมาเราแย่มาตลอดมันหมดแล้ววิบากกรรม จะได้เจอคู่กัลยาณมิตรบ้างนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมา ไพ่เด่นมาก มินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่า ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ ขอไพ่แนะนำธาตุลม คิงถือถ้วยนะคะ The Star คุณพร้อมและที่จะเดินหน้าเพื่อชีวิตใหม่นะคะ จะมีคนเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้สวยสดงดงาม นะคะ ใครบางคนจะเข้ามาใกล้ชิดและผูกพันกับเรานะคะ เพื่อนๆ เป็นสี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The Sun สองถ้วย สิ่งดีงามทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะมาทุกข์ร้อนสิ่งใดปล่อยวางไปนะคะ เรายังรักและคิดถึงเรายังแผ่เมตตาให้บางคนอยู่เลยไพ่ตรงนี้นะคะ เรายังมอบความรู้สึกดีๆให้ งั้นมินขอเกริ่นนิดนึงนะคะ มินก็ไม่อยากพูดมากเรื่องว่าคนเก่ามามีคนถามทำไมมีแต่คนเก่าไม่รู้เหมือนกันไพ่ออกมาอย่างนั้นนะคะ คนเก่าบางคนก็ได้นะคะ ที่เขายังมีวาสนาต่อกัน ส่วนเราถ้าไม่มีเราต้อง move on แล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะไพ่นี้เป็นไพ่องค์รวมนะคะ ไม่มีใครบอกให้คุณได้ตรงเป๊ะทุกอย่างหรอกนะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณไปดูดวงส่วนตัวนะ ถ้าถูกจริตกับอาจารย์ท่านใดนะคะ ไพ่ตรงนี้บ่งบอกสถานะเห็นไหมคะ The Sun ขึ้นมา มันเหมือนไพ่คุณเลย ถ้าใครยังมีบุญกุศลร่วมกันอยู่ก็จะได้กลับมา แต่ถ้าไม่ใช่เดินหน้าชีวิตนะคะ คุณจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้ประสบความสุขนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานและความรัก จะมีคนเข้ามาคนนี้อาจจะดีอาจจะเด่นประสบความสำเร็จ ช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องเงินทองคุณอาจจะเป็นคนต่างชาติ อาจจะเป็นคนไกลนะเพื่อนๆไพ่ออกมาดีด้วย ที่ผ่านมาก็คือหมดเคราะห์หมดโศกนะคะ ไพ่ Victory แห่งความสำเร็จตกตำแหน่งที่หกด้วย โยกกับสิบเหรียญเห็นไหมคะ อ่าความสุขความสมหวังรออยู่นะคะ เพื่อนๆ คุณสมควรที่จะได้รับความรักดีๆแล้ว ขอบคุณมากมายธาตุลมตุลกุมเมถุน ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ อ่าคุณต้องพร้อมที่จะรอคิวได้นะคะ เพื่อนๆ ช่วงนี้คิวมินยาว สองถึงสาม วัน โอนจองไม่ได้นะคะ ได้ดูวันนี้ไม่มีนะคะ อ่าวันต่อวันก็ยังไม่มีช่วงนี้อาจจะเป็น สอง วันหรือ สาม วันนะคะ แล้วถ้าตกลงกันเรียบร้อย หรือคุยกันเรียบร้อยว่าจะดูก็คือต้องโอนจองทันทีนะคะ โอนจองพรุ่งนี้ โอนจองมะรืนอย่างนี้ไม่มีนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่า นะคะ ถ้าคุณอยากดูก็โอนจองเลย เพราะว่าคิวของมินนะคะ มีคนถามตลอดนะคะต้องพร้อมที่จะโอนด้วย ถ้าคุณไม่พร้อมก็คือเลื่อนผ่านไปก่อนถูกไหมคะอ่าหมอไม่ได้บังคับใครสาม เราต้องพร้อมที่จะดูดวงตามนัดหมายด้วยนะคะ ดูดวงแล้วเปลี่ยนวันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ไม่เอานะคะ เสียเวลาทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเหมือนไพ่ออกมานะคะ เพื่อนๆนะ รอความรักครั้งใหม่ รอสิ่งใหม่ๆ เราสมควรที่จะได้เจอความรักดีๆ เราสมควรที่จะได้เจอคู่แท้ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ